หลง ว่างยัง
ครับ
เออช่วยเอาเอกสารเนี้ยลงไปให้บอสที่ห้องหน่อย
ได้ครับ
ฮัลโหล คุณเป็นใคร ต้องการอะไร
คุณได้ดูคลิปที่ผมส่งให้คุณหรือยัง คนในคลิปเนี่ยเป็นสามีของคุณใช่ไหม
ฉันถามว่าคุณต้องการอะไร
ผมต้องการอะไรงั้นเหรอ คุณลองคิดดูดีๆนะ ถ้าคลิปนี้หลุดออกไปเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น ยิ่งสามีของคุณเนี่ย มีหน้ามีตาในสังคมอยู่
งั้นคุณก็บอกฉันมาก่อนสิ ว่าคุณเนี่ยต้องการอะไรไม่ทราบ
ผมต้องการเจอคุณตอนนี้เลย
ฉันไม่รู้จักคุณมาก่อน ฉันจะเชื่อใจคุณได้ยังไง
งั้นเอางี้ ถ้าคุณไม่เชื่อใจผมเนี่ย คุณก็นัดผมมาเลย ว่าคุณจะให้ผมไปเจอคุณที่ไหน
งั้นเอางี้ คุณมาเจอฉันแถวบ้านของฉันแล้วกันนะ
งั้นก็ได้ครับ สวัสดีครับคุณผู้หญิง
ไม่ต้องเสียเวลา คุณต้องการเท่าไหร่
ใจเย็นสิครับคุณผู้หญิง นี่คุณคิดว่าผมต้องการเงินเหรอ ผมไม่ได้ต้องการเงิน ผมต้องการแก้แค้น ผู้หญิงที่คุณเห็นอยู่ในคลิปเนี่ย เป็นภรรยาของผมเอง คุณก็แค่ทำตามแผนของผมก็พอ
งั้นคุณก็เสนอมาก่อนสิ ว่าคุณเนี่ยต้องการที่จะทำอะไร
คุณไว้ใจผมเถอะนะ รับรองว่างานเนี้ยคุณได้สนุกแน่นอน
ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยทำให้ฉันเสียชื่อเสียงแล้วก็ คุณได้เจอดีแน่
คุณวางใจผมได้เลยครับ รับรองว่าไม่มีผลกระทบถึงคุณแน่นอน ทุกคนครับ ดูสิครับว่าบอสกับภรรยาของผมเนี่ยเขาแอบมากินกัน
ทำไปได้ไงครับเนี่ย เป็นถึงประธานบริษัท แล้วทำตัวแบบนี้เนี่ยนะ ไม่น่านับถือเลยวะ
พวกแกเข้ามาได้ไง รีบออกไปเดี๋ยวนี้นะ ก่อนที่จะโดนไล่ออกอ่ะ ออกไปสิ
ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้น
คุณมาได้ไงอะแก้ม
หลงคือมันมันไม่ได้เป็นอย่างที่หลงเห็นนะหลงกำลังเข้าใจผิดอ่ะฉันโดนไอ้ท่านประธานนี่มันหลอกมามันบังคับฉันนะหลง
บังคับงั้นเหรอ มันคงใช้เงินบังคับคุณสินะ ผมเนี่ยรู้จักสันดานของคุณดี ผู้หญิงหน้าเงินแบบคุณอ่ะ คุณก็พร้อมที่จะบริการถึงที่ ทนคุณมามากพอละแล้วอย่าเนอะ
หลงกลับมาคุยกับฉันก่อนหลงหลง
แก้มคือคุณฟังผมอธิบายก่อนนะคือผมอธิบายได้อะ
อธิบายเหรอ มีอะไรจะอธิบายอีก ภาพนั้นเนี่ย ยังติดตาฉันอยู่เลยนะ แล้วที่ฉันไม่พูดเนี่ย ไม่ใช่ว่าฉันไม่รู้สึก แต่เป็นเพราะว่าฉันเป็นห่วงคุณ กลัวว่าคุณจะเสียชื่อเสียง แล้วคุณล่ะ เคยเป็นห่วงฉันบ้างไหม
คุณจะอะไรนักหนาแก้ม คุณก็แค่ปล่อยปล่อยผ่านไปเหมือนทุกครั้งก็พอแล้วปะ
คุณมันเห็นแก่ตัว ฉันว่าเราสองคนเนี่ย หย่ากันเถอะ
อย่า <laughs> นี่ คุณกล้าพูดคำนี้ออกมาได้ยังไงอะ ก็ได้ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าชีวิตคุณที่ไม่มีผมอยู่เนี่ย คุณจะอยู่ได้ปะ
ฉันว่าคุณเนี่ยเป็นห่วงตัวเองเหอะ เพราะว่าฉันเนี่ย จะเอาคลิปของคุณกับอีนั่นเนี่ย ไปฟ้องหย่าคอยไว้
เอาเลยสิ เอาเลย ถ้าคุณกล้า คุณก็ทำเลยสิเอาเลย
ทีนี้เนี่ยคุณได้หมดตัวแน่ ไอ้ท่านประธาน